ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ แอดมินหนูน้อย สวัสดีทุกท่านนะคะ สวัสดีแฟนคลับ เอฟ ซี เลขฮานอยทุกท่านนะคะ แอดมินหนูน้อย สวัสดีทุกท่านเด้อจ้าเด้อสำหรับคลิปนี้ มารับชมแนวทางเลขฮานอยกันต่อเลยเนาะจ้า สำหรับผลฮานอยเมื่อวานเด้อจ้าเด้อสำหรับผลฮานอยเมื่อวานนี่หลุดเนาะจ้าเนาะ หลุดเข่าแค่เลขร่องเด้อจ้าเด้อเข่าแค่สายวิ่งเท่านั้นเนาะจ้าเนาะเมื่อวานแอดมินก็ขอโทษทุกท่านเด้อจ้าเด้อ หลุดไปทั้งสองตารางเลย สำหรับมื้อนี้ตารางนี้แอดมินบ่ว่างให้แล้วเด้อจ้าเด้อเดี๋ยวแอดมินย่านท่านผู้ชมเสียเงินหลายเพราะว่าชุดนี้มันหลายชุดเนาะจ้าเนาะแอดมิน ตัดบ่ได้คือกัน เมื่อวานนี้หลุดไปเลย เดี๋ยวเอาตารางเก่าเข้าไปแค่ตารางเดียวเนาะจ้าเนาะ ตารางนั้นก็ เล่นแค่หกชุดมื้อใดบ่เข้าเฮาก็ยังบ่เสียหลายเนาะจ้ะเนาะแอดมินเป็นห่วงท่านผู้ชม เดี๋ยวท่านผู้ชมสิเสียเงินเสียทอง กันหลายสำหรับผล ฮานอยเมื่อวานนี่คือหลุดเมิดเนาะจ้ะเนาะ เลขไทยมีผู้ใดถือเลขไทยกันบ่เนาะจ้ะเนาะสำหรับเลขไทยแอดมินก็บ่ได้ว่างดอก แต่ว่าความฝันของแอดมินก็ สุยเด้อท่านผู้ชมแอดมินฝันว่าโทรศัพท์หนูน้อย หายเนาะจ้ะเนาะ เลขออกหนึ่งสอง แต่ว่าแอดมินก็ไปเล่นหนึ่งห้าหนึ่งสาม ห้าสามเนาะจ้ะเนาะแอดมินเล่นเล่นเลขบ่หลายหรอกท่านผู้ชม เล่นตัวละสิบบาทยี่สิบบาทหมดไปเมื่อวานในสี่ร้อย บ่ถูกท่านผู้ชมบ่ถูกสุย เลขล่างเล่น เล่นศูนย์เจ็ดเนาะจ้ะเนาะ ซื้อหนึ่งสามแล้วก็ซื้อศูนย์เจ็ด เลขสุยไปหมดเลยท่านผู้ชม เลขออกศูนย์หกกับหนึ่งสองเนาะจ้ะเนาะ เมื่อเมื่อวานนี้สำหรับท่านใดที่ถือเลข มาอุดหนุนครีมกับสบู่ทางร้านแอดมินเนี่ยเด้อจ้ะเด้อ สำหรับครีมนะจ๊ะเนาะ ครีมก็จะเป็นครีมฝ้าขาวนะคะสำหรับสบู่จะเป็นแบบนี้เด้อจ้ะเด้อท่านใดที่เขามาแล้วยังบ่ทันได้เห็นสบู่นะจ๊ะเนาะสบู่ก็จะเป็นสบู่สมุนไพรอัดก้อนนะคะ เพียงก้อนละยี่สิบบาทเท่านั้นนะคะ ก้อนละยี่สิบบาทเท่านั้นเด้อท่านผู้ชม แบบนี้ก็จะมีหลายสูตรนะจ๊ะเนาะโทรเข้ามาสอบถามแอดมิน ได้เพิ่มเติมได้เลยเด้อจ้ะเด้อ ก็จะมีน้ำนมข้าว แครอทแล้วก็ระเบิดขี้ไคลแล้วก็มะนาวนะคะ ก้อนละยี่สิบบาทเด้อจ้าเด้อ ถ้าซื้อสิบก้อนแอดมินส่งฟรีสำหรับแบบนี้เนาะจ้าเนาะ แล้วก็จะมีแบบแพ็คนำแอดมินบ่ได้เอามารีวิวเด้อจ้าเด้อ แบบแพ็คก็จะเป็นเหมือนกันนะคะ แพ็คละหนึ่งร้อยแปดสิบบาท แต่ว่าบ่ได้ซีลใส่ถุงแบบนี้เด้อจ้าเด้อ สำหรับครีมนะคะ ครีมก็จะเป็นครีมทาสำหรับตอนกลางคืนนะคะ เป็นครีมทาฝ้าสำหรับตอนกลางคืนเด้อจ้าเด้อ อายุสามสิบบวกแล้ว มีฝ้ามีกระ สั่งครีมตัวนี้ไปใส่ได้เนาะจ้ะเนาะ แต่ว่าแอดมินกระทาคือกันเด้อจ้าเด้อ แต่ว่าแอดมินบ่มีฝ้า แอดมินทาแล้วหน้าขาวท่านผู้ชม รูขุมขนกระชับดีดีเอ่อรู้สึกแอดแอดมินทาแอดมินหน่อยนี่ล่ะทารู้สึกว่ารูขุมขนกระชับดีดีท่านผู้ชมสำหรับครีมตัวนี้แอดมินก็ขายมาสองปีขายได้เรื่อยๆเนาะจ้ะเนาะ ส่วนมากก็จะมีแม่แม่ เอฟ ซี เพิ่นสั่งไปใส่เนาะจ้ะเนาะ ก็จะซื้อคนละชุดสองชุดเด้อจ้ะเด้อ เพราะว่ามันใส่เฉพาะตอนกลางคืนท่านผู้ชมมันก็จะบ่เปลืองเนาะจ้ะเนาะ จะเป็นสองตลับ ใส่ตลับสีฟ้าก่อนแล้วก็ใส่ตลับสีฟ้าก่อนแล้วก็ค่อยใส่ตลับสีขาวเนาะจ้ะเนาะสำหรับท่านใดที่สนใจค่ะโทรเข้ามาสอบถามแอดมินเพิ่มเติมได้เลยเด้อจ้ะเด้อ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง หก สาม สอง ห้า ห้า หนึ่ง สาม นะคะ เมมเบอร์ทักไลน์ได้เลยนะคะ เพียงชุดละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทส่งฟรีเก็บเงินปลายทางนะคะ ไปรับชมแนวทางกันต่อเลยเนาะจ้า ท่านผู้ชมคงสินอนกันเบิดแล้วล่ะเนาะจ้าเนาะ คลิปนี้แอดมินก็จะลงประมาณตีหนึ่งท่านผู้ชมคงสินอนกันหมดแล้ว มื้ออื่นเช้าจังพ้อกันเด้อจ้าเด้อ นอนหลับอยู่บ่ท่านผู้ชมเลขฮานอยกันหลุด เลขไทยก็บ่ถือสำหรับท่านใดที่ถือเลขรัฐบาลไทยนั่นแอดมินดีใจนำเด้อจ้าเด้อ เอาเบิ่งเลขในตารางกันเลยเนาะจ้า แนวทางเลขฮานอยรวมสามรอบในตารางเดียวกันนะคะ ประจำวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เลขในตารางนะคะ มือว่านหลุดเด้อท่านผู้ชม แต่ว่าเลขตารางนี่บ่เคยหลุดสองมื้อติดเนาะจ้ะเนาะ ถ้าบ่เข้าเลขในตารางก็คือเข้าในหกชุดเด่นสำหรับท่านใดที่ไหวก็สู้กันต่อไปเด้อจ้ะเด้อ เลขในตารางนะคะ สี่ห้า แปดเก้า เจ็ดสามนะคะ เด่นสี่และรองห้านะคะ หกชุดเด่นนะคะ สี่สาม ห้าสาม ห้าเก้า ห้าแปด แปดสามและเก้าสามนะคะ รวมสามฮานอยนะคะ รอบพิเศษปกติ วี ไอ พี นะคะ ได้รอบแรกแล้วให้หยุดนะคะ เลขตารางนี้ได้รอบแรกแล้วให้หยุดเด้อท่านผู้ชม สามชุดเน้นเด้อจ้าเด้อ แอดมินหนูน้อยขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ